เออดี อยากไปไหนก็ไปเลยไป ผมทนอยู่กับคุณมันมากพอแล้ว น่าเบื่อ น่ารำคาญ ขี้โวยวายเอาแต่ใจ โอ้ยโคตรเบื่อเลยเว้ยฮะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ long form ได้แก่ คุณชายชาติโยดมหิรัญยคติจากละครเรื่อง